มีผู้หญิงคนหนึ่งไปหาพระ เพื่อสิไปหาหวยมาซื้อ พอไปฮอด พระเพิ่นก็เลยถามว่า โยม โยมเกิดวันที่เท่าใด เกิดวันที่ 2 พระก็เลยว่า อ่ะ งั้นเอา 2 ไป แล้วเกิดเดือนหยัง ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า เดือนพฤษภา เออ คันซั้นเอา 5 ไป ไปไสก็ไปดีนี่ ได้สองโตแล้ว ผู้หญิงคนนั้นบ่ยอมแหม ขออีก พระเพิ่นก็เลยถามว่า อ่ะ คันซั้น ถามแหน่ เจ้ามีผัวจักคน ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า มีผัวผู้หนึ่ง เออ พระผู้นั้นก็เลยบอกว่า คันซั้นก็เอา 251 ไปซื้อเด้อ พอเลขออกมา ออก 641 252 ผู้หญิงผู้นั้นถึงกับฮ้องเสียงหลง แม่ ถ้ากูเว้าความจริงมื้อเนี่ย กูถืกสามโตคักๆ เลย